ฮัลโหลชาวโลก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชานิดาฉันทวสินกุล เลขที่ สิบห้า ค่ะ อันนี้คือเด็กชายชัยพลสุภอมรพันธ์ แม่ชื่อเจ๋ง ไป อันนี้คือ อันนี้คือเด็กชายธีทัศน์ปิยะฤดีวัน มีน้องชายชื่อยูออกไป อันนี้คือเด็กหญิงทาวนีอัมภัยกุลวัฒนา คนที่ได้คะแนนภาษาไทย top ของระดับนะคะ แม่ชื่อว่าเจเจ วันนี้เราจะมาทำงานแนะแนว สัมภาษณ์รุ่นพี่สายการเรียนไทยสังคมไปกัน เย้สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดี ชื่อฝ้ายค่ะ
โอเค เอ่อ พี่เรียนสายการเรียนอะไรคะ
สายไทยสังคมค่ะ
เรียนยากไหมคะ
ก็สายของพี่นะคะก็ค่อนข้างที่จะเน้นจำเรื่องของไทยกับสังคมนั่นเองค่ะแบบว่าอย่างไทยเนี่ยก็จะเป็นวรรณคดีกลอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไทยสังคมเออส่วนของสังคมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจำนั่นเองค่ะเรื่องราว
แล้วสังคมในสายนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมีอย่างห้าอย่างนะคะก็จะมีภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นภูมิศาสตร์ทั่วไปอืมนั่นเอง
แล้วเพื่อนๆในสายเป็นแบบไหนกันบ้างคะ
ดีมากค่ะก็คือ friendly สุดๆเลย
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปนะจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายวรเมธนาคะอยู่ห้องไทยสังคมครับผม
เอ่อ มีวิธีเตรียมตัวเข้าสายการเรียนนี้ยังไงคะ
ก็ส่วนก็ต้องมีความรู้ด้านวิชาภาษาไทยและสังคมครับ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ
แล้วสังคมเพื่อนเป็นยังไงคะ
ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งครับ
อืม
ครับไม่ไม่ได้แย่นะ
ก็ อยากแนะนำอะไรกับรุ่นน้องที่จะเข้าสายการเรียนนี้ค่ะ
ก็สำหรับน้องที่จะเข้าสายการเรียนนี้นะครับ ก็เป็นสายการเรียนที่ไม่ไม่ได้เรียนหนักมากครับ แต่เพราะว่าส่วนมากก็เป็นวิชาที่สืบค้นด้วยตนเองครับ ก็เหมาะกับคนที่อยากเข้าพวกเอ่อบริหารหรือไม่ก็นิเทศอะไรพวกนี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่เชื่อพิชานุสวรรณครับ
เอ่อทำไมถึงเลือกเรียนสายการเรียนนี้คะ
อ๋อเพราะพี่ชอบวิชาสังคมฮะ
แล้วเรียนสายการเรียนนี้สามารถไปต่อคณะหรืออาชีพอะไรในอนาคตได้คะ
ก็มันก็ต่อได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์สังคมสงเคราะห์ประมาณนี้ครับ
แล้วไทยสังคมนี่ต่างกับแผนการเรียนอื่นยังไงเหรอคะ
เออวิชาไทยสังคมของเราจะมีตัวเสริมมาครับก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนม สี่ ก็จะเป็นพวกรัฐศาสตร์นิติศาสตร์อะไรประมาณเนี้ยครับก็ภาษาไทยก็จะเป็นพวกวรรณคดีมรดกครับ
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อบีมครับ
เอ่อทำไมถึงเลือกเรียนสายการเรียนนี้คะ
เพราะว่าส่วนตัวชอบภาษาไทยกับสังคมครับโตไปอยากเป็นทนาย
แล้วเพื่อนๆในสายนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆก็ สนุกดีครับใช้ชีวิตสนุกเพื่อนดีนิสัยดีทุกคน
ข้อแตกต่างระหว่างสายการเรียนไทยสังคมกับสายการเรียนอื่นต่างกันยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นสายการเรียนไทยสังคมอย่างชื่อที่บอกเลยก็คือจะเน้นไปในวิชาของไทยกับสังคม ส่วนวิทย์แล้วก็วิชาเรียนของพวกพี่จะไม่ได้เยอะเท่าของสายวิชาอื่นครับ
อยากแนะนำอะไรกับรุ่นน้องที่จะเข้าสายการเรียนนี้คะ
ก็แนะนำว่าเข้าสายนี้ก็อยากให้ อ่านหนังสือเยอะๆ เพราะว่าปีแรก ๆ จะเรียนค่อนข้างที่จะหนักหน่อย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่นุ่นค่ะ
พี่ครับ
เอ่อพี่ๆเรียนอยู่สายการเรียนอะไรกันคะ
ไทยสังคมค่ะ
ไทยสังคมครับ
โอเค เอ่อไทยสังคมเรียนยากไหมคะ
ส่วนตัวก็ยากนะคะ เพราะว่าจำเยอะ
ก็ไม่ยากครับ
แล้วเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็เรียนเกี่ยวกับพวกไทยสังคมมันจะมีพวกเรียนไทยเสริมมา แล้วก็มีอังกฤษเสริมด้วย อะไรอย่างนี้
ก็เรียนเกี่ยวกับกฎหมายครับ การสื่อสารอะไรพวกนี้ครับ
อยากแนะนำอะไรกับน้องๆที่จะเข้าไทยสังคมคะ
ก็ต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆ เพราะว่ามันจำเยอะมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็ก็ต้องมีเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนครับ
ขอบคุณค่ะ
Bloopers na ya.
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต ตีกลับตีกลับมาตองตีกลับมันตีกลับ เฮ้ย เร็วๆถ่าย ถ่าย ถ่ายไข่
ปลอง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 ตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงปลอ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 งตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงปลองปลองปลองโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะ ตึง ได้แล้วเหรอ บองมาแล้วบอง
โอเค สวัสดีทุกคน จังหวะนี้
นะครับ
นั่น
เทพนารีนะครับวิ่งไปแล้วนะครับเร็วยิ่งกว่าเทพอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ทุกคนแจมไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้คนแรกที่ไปคือนาวาทัพนารีนะครับตอนนี้คนที่ตอนนี้ไปถึงชั้นสามแล้วนะครับกำลังวิ่งไปอย่างเร็วเลยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้นะครับกำลัง
สัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่ น้องพูดอะไร
พูดอะไรพูดอะไร
ผมผมหิวข้าว ปล่อยผมไปพี่ ผมอยากกลับบ้าน บ๊ายบาย วิ่งกลับขึ้นมาแล้ว
วิ่งกลับไปแล้วนะวิ่งกลับไปแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
Goodbye.